ชนอะตอมความเร็วแสง แล้วไงวะ ไอ้สัตว์ ถ้าอะตอมกับอะตอมแม่งวิ่งมาชนกันด้วยความเร็วแสง แม่งจะเกิดเป็นหลุมดำไหมวะ คือฟังดูแม่งโคตรไซไฟนะเว้ย บอกเลย มันไม่ต่างอะไรกับการเอารถสิบล้อสองคันวิ่งสวนกันแบบเต็มเหนี่ยว ชนกันทีเดียว บูม เละเป็นโกโก้ครันช์ แต่พอเป็นอะตอม ไอ้จิ๋วสองตัวที่วิ่งด้วยความเร็วแสง สเกลพลังงานที่ปล่อยออกมาแม่งคนละเรื่อง ตามสูตรของตาไอน์สไตน์ E เท่ากับ เอ็ม ซี square พลังงานที่ได้แม่งมหาศาลชิบหาย แต่เดี๋ยวก่อน การจะเป็นหลุมดำไอ้โคตรอภิมหาสุสานได้เนี่ย มันมีเงื่อนไขอยู่ข้อเดียวคือความหนาแน่น คือเอาจริงนะ มึงต้องเอาสสารมายัดอัดกันให้แน่น แบบโคตรพ่อโคตรแม่แน่น นึกภาพง่ายๆ คือต้องเอาภูเขาทั้งลูก มาบีบอัดให้เหลือขนาดเท่าปลายเข็มให้ได้ แล้วไอ้อะตอมสองตัวที่ชนกันเนี่ย พลังงานที่ระเบิดออกมา ปั้ง มันกระจายออกเว้ย ฟุ้งไปหมด มันไม่ได้อัดแน่นอยู่ในจุดเล็ก ๆ นานพอที่จะกลายเป็นหลุมดำ แล้วมันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะ สิ่งที่ได้คือซุปอนุภาคเว้ย พลังงานมหาศาลจากการชนแม่งจะระเบิด แล้วแปลงร่างเป็นอนุภาคใหม่ๆ ที่เราอาจไม่เคยเห็นมาก่อนเต็มไปหมด เหมือนมึงสร้างมินิบิ๊กแบงขึ้นมาในห้องแลบอะที่นักวิทยาศาสตร์ที่เซิร์นเขาทำกันอยู่ทุกวันก็คือเรื่องนี้แหละ อัดอนุภาคชนกัน ไม่ได้จะสร้างหลุมดำมาดูโลกหรอก แต่เพื่อดูว่าหลังชนแล้วมีตัวเหี้ยอะไรโผล่มาบ้างวะ สรุปง่ายๆเลยนะ ชนกันแล้วไม่ได้หลุมดำมาทำลายโลกหรอกเว้ย สิ่งที่ได้คือพลุแตกของอนุภาคที่โคตรแพง ให้นักฟิสิกส์แก่ๆมานั่งดูแล้วเกาหัวว่าไอ้ตัวเนี่ยมันคืออะไรวะ จบ โคตรไม่เร้าใจเลย.